เอา สบายดีหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่อง oud ditthavong ตามเคยเนาะ มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอคือป่นจักจั่นพี่น้อง แบบอีสานบ้านเฮา ลักษณะตัวนี้ตัวแม่พี่น้องเอ้ย ก้นใหญ่ๆ ตัวผู้ตัวนี้เนาะ ฮ้องเสียงดังแล้วแม่นตัวผู้ ตัวแม่จะฮ้องบ่ได้ฮ้องพี่น้องเอ้ย นี่ตัวแม่ตัวแบบนี้ เพิ่นบ่ได้ฮ้อง อันนี้ จะไปล้างก่อนพี่น้องเอ้ย ก็มาจักหน่อยมาเตรียมเครื่องนำกัน ล้างแล้วสิเอาไปทอดใส่น้ำมันที่เตรียมไว้ก่อนพี่น้อง ค้างน้ำมันไว้อยู่นี่ ขอล้างก่อน อันนี้ก็ล้างน้ำหนึ่งแล้วพี่น้อง จะเอามาล้างอีกน้ำสอง นี่น้ำมันที่เตรียมไว้ น้ำมันถ่านบ่อยากแห้งปานใดพี่น้อง ก็ใจเย็นๆ เนาะ ทอดกรอบๆ มื้อนี้ ตำมันจึงได้มุ่นไวหน่อยหนึ่ง ก็แนะนำให้ล้างสะอาดสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ยุ่งยากพี่น้อง เฮ็ดป่นจักจั่นนี่เนาะ มีต้มน้ำปลาแดก มีกระเทียม มีหัวผักบั่วดิบปิ้งเนาะ กับหมากเผ็ด เท่านั้นแหละเนาะ จักหน่อยมาเบิ่งนำกัน ข้าพเจ้าขอทอด ใช้เวลาทอดก่อนพี่น้องเอ้ย ที่สำคัญทอดให้มันกรอบๆ หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันจั่งแซ่บ ว้า เอา ขอเวลาคุมไฟก่อนพี่น้อง ไฟบ่อยากฮ้อน นี่ ไฟฮ้อนได้ที่แล้วพี่น้อง ฟดจวดๆ เลย กลิ่นหอมไปสามหมู่บ้านตามเคย โอ้ ไฟจวดๆ เลยพี่น้องเอ้ย ทอดคนไปคนมามันทั่วถึงกันพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาบ่คนมันก็จะแห้มด้านเดียวเนาะ ก็เป็นเมนูแกล้มเหล้าแกล้มเบียร์ก็ได้พี่น้อง ทอดกรอบแล้วก็โรยขะนอ แล้วก็ทอดใบขี้หูด เสิร์ฟใส่จาน แล้วก็แกล้มเหล้าแกล้มเบียร์ได้ตามสบายเลยพี่น้อง เอา ขอเร่งรัดเลยเนาะพี่น้อง จั่งบ่เสียเวลาท่านผู้ชม นี่เตรียมมาหมากเผ็ด 10 หน่วยพี่น้อง เอามาจี่ใส่ถ่านจั่งหอม กระเทียมสี่กีบพี่น้อง ค่อยขางเพื่อมันสุกเนาะพี่น้อง กับผักบั่ว ผักบั่วดิบเนี่ย นี่เตรียมน้ำต้มปลาแดกพี่น้อง น้ำปลาแดกถ้วยน้อยหนึ่งพี่น้อง ประมาณ 300 มิลลิลิตร เฮาก็ใส่ปลาแดกลงไป แต่ว่าข้าพเจ้าใส่ผงนัวไปแล้วครึ่งบ่วง ครึ่งบ่วงแกง น้ำปลาแดกหอมกุ่นๆ เลยพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮาบ่ใส่ปลาแดกบ่ได้ ใส่พอเอากลิ่นจักสองบ่วงแกงเนาะพี่น้อง แล้วก็ไปต้มให้มันเดือดแล้วก็ปรุง ที่สำคัญน้ำปลาแดกนะพี่น้อง จั่งหอมปลาแดก จั่งแซ่บเนาะ เวลาป่น เนี่ย มาแล้วพี่น้องเอ้ย กดบกแบกบกแบก เพราะว่าก็เฮาจั่งต้มน้ำปลาแดก เพราะเฮาสิใส่ผงนัวนำพี่น้อง ใส่แป้งนัวเครื่องบ่วง คันเฮาบ่ต้มนี่มันจะบ่เปื่อยเนาะ นี่เฮาใส่ต้มแล้วก็ไป มันก็เฮ็ดให้เข้มข้นตื่มเนาะพี่น้อง เอ้า ได้ที่แล้วแหละพี่น้องเอ้ย จวดๆ เลยบาดนี่ ขอไปตำเครื่องก่อนพี่น้องเนาะ ทำอิดคือหมากเผ็ด 10 หน่วยที่เฮาไปขางไว้แหละพี่น้อง ต่อมาก็กระเทียมสี่กีบหั่นเอามา ข้าพเจ้าบ่ทันได้แกะตอนปิ้งเนาะ มาแกะออกเอาแต่ในมันเนาะ สีสันพี่น้อง ขนาดบ่ทันได้ตำก็ยังหอมเลยพี่น้อง กีบกระเทียมเนี่ย เป็นตากินละพี่น้องเอ้ย วันนี้เราก็ตำได้เลยเลยพี่น้อง ขอเวลาตำก่อน เอา หลังจากนั้นก็ข้าพเจ้าลืมบอกไป ผักบั่วที่เฮาเตรียมไว้ ที่เฮาปิ้งกับหมากเผ็ด หมากกระเทียม เอาได้ปิ้งคือกันพี่น้องเอ้ย ซอยใส่เลย มักสั้นมักยาวก็ซอยใส่ตามสบายตัวนี้เนาะ บ่มีปัญหา เพื่อเอิ้นกลิ่นหอมซื่อๆ ตัวนี้พี่น้องเอ้ย คันแนวใดก็ผักหอมป้อมก็ได้ แล้วแต่มัก ใส่ดิบเลยก็ได้ แล้วก็เอาแมงจักจั่นที่ทอดไว้เนาะ ซีมมันก่อนพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮา เอาถอกใส่เลยบาดนี่ เอาโขก ขอเวลาโขกก่อนพี่น้องเอ้ย มันนองเนาะนี่ นี่เนาะพี่น้อง เฮาโขกผ่านมาหลายเติบแล้วก็ เมื่อกี้นี่ข้ามตอนหน่อยหนึ่งพี่น้อง ลืมถ่ายบ่ทันตอนเอาน้ำปลาแดกใส่ ใส่ให้มันเข้มข้น พอได้จ้ำติดคำเข้าพี่น้อง สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย โขกก็บ่ให้โขกมุ่นปานใดเนาะ เพราะว่ามันได้ย่ำตอนแมงจักจั่นหน่อยหนึ่ง ว่าโอเคแล้ว พร้อมเสิร์ฟได้ เตรียมผักมะโขกมะเขือ เตรียมอาหารไว้ ซีมมันก่อนพี่น้อง สุดยอด หอมผักเทียมจี่นะพี่น้อง เอา ตักใส่ถ้วยแล้วพี่น้อง บาดนี้พร้อมเสิร์ฟ หอมขนาดพี่น้อง เบิ่งคำเข้านำมือ เตรียมซีมคำใหญ่ๆ แล้วก็จั่งไปเสิร์ฟ ให้หลานเตรียมผัก มักผักแบบใดก็ได้พี่น้อง ผักกระดอกกระเดา ลวกผักกะหล่ำ กินกับมะเขือ กินกับมะแข้งได้หมดพี่น้อง เข้าสูตร เบิ่งเสียงขูดครก สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันสิคำเติบโพดพี่น้องเอ้ย ขอคุยคักๆ ก่อนจักบาทก่อน อื้อหือ อื้อหือ คักฮะ เนาะ ก็ฝากขอบอกขอบใจทุกคนที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เนาะ ผู้ใดกดติดตามให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะกดติดตามให้คืนเนาะ นี่แหละสีสันพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ป่นแมงจักจั่นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ สบายดี